สวัสดีครับ ถึงเวลาที่จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ ฝรั่งส่วนใหญ่จะใช้ shut down S H U T แล้วก็ down D O W N shut down เช่น Don't forget to shut down the computer before you go home อย่าลืมปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนคุณกลับบ้าน Don't forget to shut down the computer before you go home อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Who shut down the computer? ใครปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ Who shut down the computer? บางคนใช้ turn off ครับ เพราะว่า turn off หมายถึงปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย ยังมี close down อีกครับ หมายถึงปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ close down ดังนั้นถ้าจะบอกว่าผมปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะพูดได้ สาม วิธีคือ I shut down the computer, I turned off the computer และ I closed down the computer อีกครั้งหนึ่งนะครับ กรุณาพูดตามผมด้วยครับ I shut down the computer, I turned off the computer หรือ I closed down the computer.